สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับ ศึกษานะครับ สืบสานอนุรักษ์นะครับ พระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็จะเป็น พระสมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์เส้นด้ายยุคปลายนะครับ แต่ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ไปศึกษาไป เล่าประวัติกันคร่าวๆนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกันนะครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะลงคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะพยายามเสาะหาข้อมูลนะครับ จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับ เพื่อมาเผยแพร่ต่อนะครับ จากพระที่ผมมีนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ เป็นพระ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ยุคปลายนะครับ ซึ่งนะครับ อาจารย์นะครับ สายอนุรักษ์สายศึกษานะครับ ก็บอกว่า พิมพ์นี้นะครับ เป็นผู้ส่งมอบออกแบบแม่พิมพ์นะครับ โดยหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ ยุคปลายนะครับ ซึ่งพระองค์นี้นะครับ ผ่านการลงรักนะครับ ผ่านการลงรักมา ติดทองนะครับ เป็นแฟชั่นในยุคสมัยนั้นนะครับ พระสมเด็จนะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ เส้นด้ายใหญ่นะครับ เส้นด้ายใหญ่ ผมก็พยายามหาข้อมูลนะครับ เพราะว่าผมไม่คุ้นกับพระพิมพ์นี้เลยนะครับ พยายามหาเท่าไหร่นะครับ หาไม่เจอนะครับ ปรากฏว่าไปเจอนะครับ แหล่งข้อมูลนะครับ ของอาจารย์นะครับ ของอาจารย์ชื่อชื่อดังสายอนุรักษ์นะครับ เขาเพิ่ง ทำข้อมูลออกมาพอดี เอ๊ะผมไปสะดุดตาเหมือนกับของผมเลยนี่ว่าพอที่ผมหาข้อมูลอยู่ ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านอาจารย์นะครับ อาจารย์โจ๊กนะครับ อาจารย์โจ๊กเนี่ยเป็นไอดอลเลยนะครับ อาจารย์โจ๊กนะครับ อาจารย์โจ๊ก ทำข้อมูลลงมาพอดีนะครับ เดี๋ยวหลังคลิปผมจะเทียบเทียมรูปที่อาจารย์โจ๊กทำลงมานะครับ จากบันทึกของหลวงปู่บุญนะครับ หลวงปู่คำนะครับ เพื่อจะให้ดูกับพิมพ์นี้ว่ามันมีความคล้ายคลึงขนาดไหนนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ เกศเอียงด้าน ซ้ายยาวยันซุ้มผ่าหวายนะครับ เพื่อนดูนะครับ เกศเอียงด้านซ้ายยันซุ้มผ่าหวายนะครับ ใบหน้าคล้ายเมล็ดพริกไทยนะครับ ไม่มีใบหู มีลำคอหัวไหล่ตรงทั้งสองข้างนะครับ วงแขนทั้งสองข้าง โค้งกลมเข้าหากันจรดหน้าตักนะครับ หน้าอกนูน เอวเล็ก หัวเข่าขวาตรง หัวเข่าซ้าย ยกใหญ่กว่าหัวเข่าขวานะครับ หน้าตักตรงนะครับ ฐานบนกับฐานกลางเป็นฐานเส้นด้าย ฐานล่างเป็นฐานเส้นด้ายคู่นะครับ ฐานล่างนะครับ ฐานล่างเป็นเส้นด้ายคู่นะครับ แต่ว่าสาเหตุที่เรามองไม่ถนัดเพราะพระลงรักนะครับ แล้วอีกอย่างนึงนะครับ เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับจำไว้เลยนะครับ มุมแสงของพระนะครับสำคัญในการถ่ายรูปลงหนังสือหรืออะไรนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีพิมพ์นี้อยู่ก็ได้ แต่มันก็อาจจะไม่เหมือนกันในหนังสือ เพราะงั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเพื่อนศึกษาเรื่องมุมแสงนะครับ มุมกล้องมุมของแสงนะครับ นะครับ อันนี้คือสิ่งผมพูดเพื่อให้เพื่อนๆมีกำลังใจในการที่จะศรัทธาศึกษานะครับ นะครับผมบอกว่ามีซุ้มผ่าหวายนะครับ ครอบองค์พระสวยงาม พระองค์นี้นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ผมยังชอบเลยนะครับ สวยมากแล้ว เนื้อเนี่ยมีสองเนื้อนะครับ ก็บอกว่าเป็นเนื้อผงผสมข้าวสุก กับเนื้อผสมปูนเปลือกหอยนะครับ อ่านะครับ แต่องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อผงผสมข้าวสุก อ่า นี่เป็นเนื้อที่ผมตามหาแล้วหายากมากๆ เนื้อแบบนี้ เนื้อปูนเปลือกหอยเพื่อนๆครับ ทั้งเก๊ทั้งแท้เกลื่อนเมือง มียันถึงประเทศนอก ผมจะบอกให้แค่นี้ แต่เนื้อแบบนี้นะครับ เนื้อแบบนี้ เนื้อแบบนี้ไม่ค่อยมีใครมาดันกันมาปั่นกันนะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าปั่นแล้วเนี่ยต้องมีคนหา ถ้าเขามีคนหาปั๊บเนี่ย เนี่ยแหละครับ นั่นแหละครับ คือเขาจะเสียนะครับ เดี๋ยวผมเองผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมหานะ ผมจะเล่นอะไรที่มันต่างกับ ที่ที่วงการเขาเล่นนะครับ ถึง ถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นพาณิชย์ แต่มันก็ได้คุณค่าในทาง ศึกษานะครับ นะครับ เนื้อผงผสมข้าวสุกนะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับ ผงเกสรนะครับ ผงใบลานนะครับ ผงดำ ผงน้ำมันตังอิ้วนะครับ น้ำมันตังอิ้วเนื้อแห้งนะครับ จะขาวอมเหลืองนะครับ เนื้อแห้งขาวอมเหลือง เดี๋ยวผมจะปรับแสงให้เพื่อนๆได้ได้ดูนะครับ เนื้อแห้งขาวอมเหลืองนะครับ แข็งแกร่งนะครับ ทำ จากวัดระฆังนะครับ เนี่ย นะครับผม เนี่ยก็บอกว่านะครับ พระองค์นี้นะครับ สร้างในราวปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเจ้าประคุณสมเด็จ มี มุทิตานะครับ ครบอายุครบนะครับ แปดสิบเอ็ด ปีนะครับ อ่าเนื้อจะขาวอมเหลืองนะครับ อ่าแต่ผมชอบแสงแบบนี้มากกว่านะครับเป็นแสงธรรมชาตินะครับเดี๋ยวจะส่องให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นะครับ อ่านะครับ ซึ่งที่ผมมีนะครับ ผมมีพิมพ์นี้นะครับผมยังก็ยังไม่มีผงปืนปอกหอยในพิมพ์นี้นะครับซึ่งเนื้อจะฟูมากนะครับอันนี้ก็บอกว่าเนื้อฟูฟูนะครับ เนื้อฟูแบบนี้นะครับคราบรักนะครับคราบรักก็จะแห้งนะครับแห้งเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่านะครับ เนื้อที่บอกว่าฟูๆก็จะประมาณนี้ครับเรายังเห็นเม็ดมวลสารนะครับ อ่ารักก็จะเก่าๆอย่างนี้นะครับแห้งๆอย่างนี้นะครับ เนื้อฟูแบบนี้นะครับ ซึ่งเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนื้อแบบนี้นะครับเพื่อนๆจำเนื้อแบบนี้แล้วไปพิจารณากับพระคนดังนะครับ ที่เขาโชว์มาทุกวันนี้คือเนื้อสไตล์นี้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ ผมจะบอกเพื่อนๆให้รู้แค่นี้นะครับ คือต้องพิจารณาอย่างนี้ครับ จตุคามปีสามสิบนะครับ เนื้อไหนแพงที่สุดครับเนื้อไหนที่เขาหาเล่นกันครับ ก็เหมือนกันครับ ไม่มีใครโง่จนถึงขั้นที่ว่าเล่นสเปะสปะ นะครับสะสมเนื้อที่มันมีเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองนะครับต่อให้คนที่ มีฐานะ มี เขาเรียกว่า หน้าตาในสังคมเนี่ยเขาก็คงไม่ไปสะสมพระที่มีเนื้อแบบเพื่อนๆหรอกครับ ว่าเนี่ยมันมีความต่างกันนะเพื่อนๆครับ ผมแนะนำเพื่อนๆครับเพื่อเป็นการเผยแพร่นะครับ รักก็จะแห้งเพื่อนๆพระองค์นี้นะครับ จะเป็นเนื้อที่ฟูย่นนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูไปแต่ละมุมนะครับ บางทีเราขอเป็นแสงแบบนี้ดีกว่านะครับ แสงนี้ดีกว่า อ่านะครับ อ่าเอาจากนี้ดีกว่าอ่าเพื่อนๆครับจาก ด้าน ซ้ายของพระนะครับ ค่อยส่องลงมานะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า คราบรักนะครับที่ผ่านการล้างนะครับ ซึ่งยังมีหลงเหลืออยู่ให้เราได้ดูนะครับก็คือความเก่าที่ แห้งสนิทนะครับแล้วเพื่อนๆก็ต้องจำนะครับรักมีหลายเกรดนะครับ รักมีหลายเกรดนะครับ จะแห้งสนิทครับเนื้อจะฟูนะครับเนื้อจะฟูๆนะครับ อ่าลงมาอย่างนี้นะครับ อ่าผมผมถือว่านะครับค่าทองกับรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ดูง่ายสุดนะในมุมของผมนะครับ อ่าจาก ด้าน ขวา ลงมานะครับตรงกลาง ขึ้นนะครับ ดูฐานนะครับฐานคู่นะครับผมบอกแล้วนะครับที่เรามอง ที่มันมีความต่างกันนะครับเพราะว่ามีรักมาปิดนะครับรางน้ำตรงนี้นะครับอาจจะมองในมุมที่มิติที่ มันไม่เหมือนกับในรูปเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องน้อยใจนะครับว่าเฮ้ยทำไมอ่ะพระพิมพ์เราเนี่ยไปตรงกับองค์ครูเนี่ยขนาดองค์ครูมันยังไม่ซ้ำกันเลยครับเพื่อนๆ และองค์ครูคงไม่สร้างมาองค์เดียวแน่นะครับ มันคงสร้างมาเยอะกว่านั้นนะเพื่อนๆอยู่ที่ใครสักคนหนึ่งแหละครับแต่เขาก็หาข้ออ้างที่มันไม่เหมือนกันอยู่ดีครับเพราะว่าไม่อยากจะซื้อนะครับเพื่อนๆแค่สร้างกระแสปั่นให้เพื่อนๆนั่งงงอยู่อย่างนั้นแหละครับสี่สิบปีห้าสิบปีร้อยปี นะครับเนี่ยเก็บก็ เพื่อนดูนะครับ ผมไม่ได้พาดพิงใครนะครับ รัฐบาลต้องปฏิรูปนะครับวงการนี้นะครับ เพื่อเสริมความศรัทธานะครับให้กับชาวต่างชาติชาวไทยนะครับอ่าเพื่อนๆดูครับ เกตนะครับเกตจะเป็นมิตินะครับเป็นมิตินะครับผมเคยบอกเพื่อนๆตลอดนะครับอ่าอันดับแรกนะครับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยครับ เพื่อนๆจำทุกคลิปนะครับคนที่ติดตามผมจะรู้นะครับเพื่อนๆทาบได้เลยครับมีมุมมองมิติที่ เป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติแล้วเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์นะครับมีส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนนูนที่เป็นมิติมากนะครับ อ่านะครับโดย เนื้อฟูนะครับเนื้อฟูนะครับอยู่ในกลุ่มกลุ่มแรกนะครับคือเนื้อผง ผสมข้าวสุกนะครับกับกลุ่มที่สองนะครับเนื้อผงผสมปูนเปลือกหอยนะครับ เนื้อจะฟูๆนะครับในกลุ่มแรกนะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะครับเนื้อแบบนี้นะครับ อ่าผมเชื่อว่าสร้างน้อยนะครับ สาเหตุสร้างน้อยก็มีเหตุผลอยู่ในตัวอยู่แล้วตามหลักวิชาการอยู่แล้วนะครับตามหลักทาง ทฤษฎีอยู่แล้วก็คือว่าพระไม่มีความคงทนแข็งแรง เจ้าพระคุณท่านอาจจะหรือมีอาจจะมี ลูกศิษย์ลูกหานะครับก็เลยรายงานว่าพระเนื้อแบบนี้ มันคงอยู่ไม่ได้ครบถึง ห้าพัน ปีหรอกเจ้าพระคุณ ก็เลยเน้นในเรื่องของปูนมันปลอกหอยนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ที่ต้องการจะให้พระมีความคงทนแข็งแรงนะครับอ่ะ ดูตรงนี้ครับเพื่อนๆมีจุดที่ให้ดูละจุดที่ให้เพื่อนๆดูละ ผมไม่ขายนะครับไม่ต้องถามว่าขายเท่าไหร่นะครับผมไม่ได้มีผมไม่ใช่คนขายพระนะครับ อ่าตรงนี้เพื่อนครับเป็นเนื้อที่แกร่งแห้งนะครับมีมวลสารนะครับเห็นมวลสารนะครับแต่พอดีว่าวันนี้ผมขึ้นมาทำคลิปห้องพระผมไม่ได้เอาแม่เหล็กมานะครับ ผมไม่ได้เอาแม่เหล็กมาก็ไม่มีความจำเป็นนะครับเนื้อขนาดนี้การันตีขนาดนี้ด้วยรักนะครับรักแบบนี้นะครับเพื่อนๆรักที่แห้งแบบนี้นะครับ แห้งสนิทนะครับทองที่เป็นทองสมัยก่อนอย่างนี้ครับ อ่าไม่เป็นไรครับเพื่อนๆครับผม ให้เพื่อนๆดูความเก่านะครับแต่ไม่ต้องควันธงอ่า เพื่อเยินยออะไรผมครับเพราะว่าสิ่งที่ฟันธงได้นะครับคือ พันธุกรรมครับส่วนประกอบนะครับ ถ้าพระองค์นี้นะครับสร้างในสมัยยุค ที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับมันต้องมีสารกระตุ้นนะครับเพื่อจะให้พระนะครับดูเก่านะครับ เพื่อจะเร่งนะครับปฏิกิริยาทางเคมีนะครับเพื่อจะเร่งนะครับ ให้พระดูเก่าให้พระดู มีอายุนะครับแต่ถ้าเป็นพระสมัยเจ้าคุณนะครับเป็นพระที่สร้างมาต้นตำรับนะครับมีความเป็นธรรมชาตินะครับ งั้นเนี่ยตรงนี้จะบอกได้นะครับผมแนะนำผมไปตรวจได้ถึงสหรัฐอเมริกานะครับ อ่าเพื่อนดูครับ อ่าในกลุ่มแรกนะครับในกลุ่มแรกนะครับผมเข้าสุกนะครับ แล้วตัวนี้นะครับเพื่อนๆลองไปศึกษานะครับเดี๋ยวผมจะอ่า ขึ้นรูปภาพไว้ให้ด้านหลังคลิปนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆดูเลยนะครับ ผมก็ได้ข้อมูลมากับคุณท่านอาจารย์โจ๊กนะครับแต่บังเอิญว่าผมมีพระพิมพ์นี้พอดีนะครับ ผมกับอาจารย์โจ๊กก็ไม่เคยได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ อ่าสวยมากครับดูมองดูมิตินะครับ อยากจะทำมานานแล้วล่ะครับคลิปนี้อยากจะทำมานานแล้วพระพิมพ์นี้แต่ผมไม่รู้ที่มาครับ ไม่รู้ที่มาบางคนก็บอกว่าเฮ้ยกรุวัดกัลยา เฮ้ยอย่างเนี้ยบรรจุบรรจุกรุวัดอะไรนะของคอย <laughs> ก่อนแล้วแต่ต่างๆนานา <laughs> ผมบอกว่าขอบคุณอาจารย์โจ๊กจริงๆครับที่นำเสนอคลิปนี้ออกมาให้ผมได้เห็นว่าผมมีพระพิมพ์นี้และผมต้องการหาคำตอบอยู่พอดีนะครับเพื่อนๆดูเส้นซุ้มนะครับ เพื่อนๆดูเส้นซุ้มครับ อ่า อืม นะครับสำหรับพระในกลุ่มเนื้อผงข้าวสุกนะครับผงเกสรผงใบลานนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยมวลสารหลักของวัดระฆังนะครับแค่มีส่วนผสมในการประสานเนื้อปูนเปลือกหอยน้อยกว่า เนื้อปูนเปลือกหอยกลุ่มที่สองนั่นเองนะครับ ผงกุลพวกนี้สำหรับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี สาวก ศิลาธิคุณนะครับไม่ต้องเสียใจครับศิลาธิคุณอยู่ได้ในรูปแบบของผงชนิดผงนะครับซึ่งมีสารประกอบทางวิทยาศาสตร์เหมือนดินโป่งนะครับ เพราะจริงๆเนี่ยมวลสารหลักก็มีดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นสิ่งพิเศษสุดอยู่แล้วนะครับต่อให้เจ้าพระคุณไม่ต้องอธิษฐานจิตเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของโลกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมีอยู่ในพระสมเด็จทุกองค์นะครับยิ่งเป็นเนื้อแบบนี้นะครับโอ้โห นะครับหรือใครจะออกทุนให้ผมไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับเดี๋ยวผมไปตรวจให้ดูนะครับเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมยินดีที่นำเสนอนะครับไม่ได้หวงไม่ได้คิดตังค์นะครับ แต่ก็แค่ให้เพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ